หนูเป็น FC ลุงนะครับ โอ้ขอบใจมากลูกนะแหมดีใจเหลือเกินนะครับ หนูชอบที่ลุงสอนมาก โอ้ขอบใจจริงๆลูกนะ คำสั่งนะครับก็บอกว่า look นะครับจงดู read จงอ่าน and และ mark นะครับจงทำเครื่องหมาย ถ้าถูกต้องก็ทำเครื่องหมายถูกนะครับ or แปลว่าหรือนะครับ ถ้าผิดก็ใส่เครื่องหมายผิดลงไป ดังนั้นนะครับดูตามภาพนะครับก็บอกว่า the school is next to the hospital แปลว่าโรงเรียนนั้นอยู่ติดกันกับโรงพยาบาลนะครับข้อที่หนึ่งเราก็มาดูภาพนะครับนี่นะครับโรงเรียนนะครับนะอยู่ติดกันกับโรงพยาบาลนี่โรงพยาบาลนะครับ ก็ขีดเครื่องหมายถูกเห็นไหมครับ พอมาข้อที่สอง the hospital is behind the bank the hospital นะครับคือโรงพยาบาลอยู่ behind the bank นี่นะครับธนาคารมีตราดอลลาร์อยู่นะครับ ก็ถูกต้องนะครับ พอข้อที่3ครับ the zoo is next to the supermarket สวนสัตว์นั้นอยู่ติดกันกับซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ นี่สวนสัตว์ แล้วนี่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ อยู่ติดกันไหม อย่างนี้ไม่ถือว่าอยู่ติดกันนะครับ อยู่ติดกันนี่ก็คือ the shop นะครับนะดังนั้นก็ตอบ F หรือว่าเครื่องหมายผิดนะครับนะข้อที่4ครับ the swimming pool is behind the zoo สระว่ายน้ำนั้นอยู่หลังสวนสัตว์ นี่สวนสัตว์นะครับ นี่สระว่ายน้ำสระว่ายน้ำไม่ได้อยู่ด้านหลังนะครับ ก็ตอบผิดนะครับ หรือถ้าตอบไม่ถูกก็ it is นะครับ next to นะครับ ขอให้ใช้คำว่า next to แล้วก็ behind แล้วก็ in front of 3 ตัวแค่นั้นก่อนนะครับนะคำศัพท์อย่างอื่นอยู่ระหว่างอยู่ด้านข้าง อย่างนี้อย่าเพิ่งนำมาใช้นะครับอันนั้นที่ถูกคือ it is next to นะครับ แต่ถ้า behind นั้นผิดข้อสุดท้ายครับ the shop is in front of the zoo นะครับ ร้านค้านั้นอยู่ด้านหน้าสวนสัตว์ ร้านค้าอยู่ด้านหน้าสวนสัตว์นี่นะครับ shop ร้านค้า ก็อยู่ด้านหน้าสวนสัตว์นะครับ ถูกต้องนะครับ ก็ตอบเครื่องหมายถูกลงไป โอเคนะครับ ไปต่อครับผม Listen นะครับ ให้ฟัง and และ I circle ให้วงกลมนะครับ the correct answer คำตอบที่ถูกต้องนะครับ ให้ฟังและวงกลมคำตอบที่ถูกต้องคำแปลไปอยู่ข้างบนหากันไม่เจอนะครับ ยกมาไว้ตรงนี้นิดหนึ่งดังนั้นก็บอกให้ฟังนะครับ เราต้องฟังก่อนนะครับ ถ้าไม่ฟังก็จะตอบไม่ถูกนะครับนะว่าเขาพูดว่าอะไร ฟังประโยคแรกก่อนนะครับ ฟังทุกประโยคนะครับนะ <laughs> ไม่ใช่ประโยคแรกอย่างเดียว
Students' Book, Unit 4, Smile Activities. Exercise 3. Listen and circle the correct answer. Hi, Harry. How do you go to school?
Well, I go to school by car.
Hello, Betty. How do you go to the supermarket?
I go to the supermarket by boat.
Hello, May. How do you go to the swimming pool?
I go to the swimming pool by bike.
นะครับ คนที่หนึ่งนะครับนะผู้หญิงคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่านะครับ Hi สวัสดีแฮร์รี่นะครับ You คุณนะครับ go ไป to สู่ school โรงเรียน how อย่างไร แล้วตัวนี้ทำไมไม่แปลล่ะครับ เดี๋ยวคุณครูจะสอนหลักไวยากรณ์ให้นะครับนะ ประโยคคำถามภาษาอังกฤษนะครับ ที่ขึ้นต้นด้วย WH question นะครับ ก็คือมี what when where why whose who รวมกระทั่งถึง how ตัวนี้นะครับนะ ต้องมี verb to do verb to be verb to have หรือ modal verb ตามหลังเสมอนะครับ ลูกฟังไว้ตั้งแต่ป.3 ก็ดีนะครับนะ และ verb เหล่านั้นไม่ต้องแปลนะครับนะ เนี่ยดูตัวนี้ไม่ต้องแปล แล้วทำไมเอา do มาเติมนะครับทำไมไม่เอา are มาเติม เดี๋ยวค่อยเรียนไปเรื่อยๆ แล้วคุณครูนันจะสอนให้นะครับนะทำไมต้องเอา do มาเติมทำไมไม่เอา are นะครับ are ก็คู่กับ you ได้ ซึ่งเป็น verb to be เดี๋ยวเรียนไปเรื่อยๆ จะรู้คำตอบนะครับ นี่สอนหลักไวยากรณ์ให้เลยนะครับ แฮร์รี่ก็เลยตอบว่า well well เป็นคำอุทานนะครับ I go to school by car ฉันไปโรงเรียนด้วยรถยนต์ ดังนั้นก็ให้นักเรียนวงกลมรถยนต์นะครับ ประโยคที่หนึ่ง Harry How do you go to school, Betty นะครับ Betty ไปโรงเรียนอย่างไร Betty ก็จะตอบว่าไม่ใช่ go to school นะครับ go to supermarket นะครับMary Betty นะครับ Betty นะครับไม่ใช่ Mary Betty ก็ตอบว่าฮึมนะครับเป็นคำอุทานอืม I go to the supermarket by boat ฉันไปซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยเรือโดยเรือนะครับแล้วก็วงกลมข้อ B และก็เมย์นะครับนะ Hello May, how do you go to the swimming pool นะครับ เมย์ก็ตอบว่า I go to the swimming pool by bike นะครับ เราก็มาวงกลม by bike นะครับ โอเคไหมครับ คุณครูอาจจะสอนไวนิดหนึ่งนะครับนะ ให้นักเรียนดูนะครับนะ อย่างละเอียดนะครับ ถ้าเกิดว่ายังไม่เข้าใจก็หลังจากคุณครูไลฟ์สดก็หยุดคลิปเพื่อย้อนหลังฟังได้นะครับ จบหน้า 55 ครับ
Alright. Okay.
Alright, alright, alright. Okay, okay.